สวัสดีครับมาพบกับผม Meng DIY วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเลื่อยวงเดือนไร้สายไร้แปรงถ่านขนาด 5.5 นิ้วของทาง osuka ตัวนี้ออกมาใหม่นะครับ ชื่อรหัสรุ่นว่า OCS827-M1 ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด CMR นะครับ โดยส่วนใหญ่อุปกรณ์ที่ใช้เครื่องมือหนักของทาง osuka นะครับจะเป็นแบตขนาด CMR ขึ้นไปแล้ว ตัวนี้จะมาพร้อมกับแท่นชาร์จที่สามารถใช้กับแบตเตอรี่ของ osuka ได้ทุกรุ่นทุกขนาดนะครับ ใบตัดจะเป็นขนาด 5.5 นิ้ว หรือ 140 มิลลิเมตรคูณ 20 มิลลิเมตรก็คือรูตรงกลางนี่นะครับขนาด 20 มิล มาพร้อมกับคู่มือแล้วก็วิธีการรับประกันสินค้าก็จะอยู่ด้านในถุงนี้นะครับ ตัดเร็วตัดแรงด้วยมอเตอร์ไร้แปรงถ่านขนาดใหญ่พิเศษ จับถนัดทำงานสะดวกดีไซน์กระทัดรัด ตัดง่ายปลอดภัยกาดบังใบมิดชิด กันใบดีดกลับ ขนาดใบตัด 5.5 นิ้ว ระดับความเร็วรอบที่ปรับได้ 4,000 5,000 6,500 รอบต่อนาที ขนาดรูใบตัด 20 มิลลิเมตร ความลึกสูงสุดที่ตัดได้ที่ 45 องศา 36 มิลลิเมตร ที่ 90 องศา 52 มิลลิเมตร น้ำหนักตัวเปล่า 1.6 กิโลกรัม น้ำหนักรวมแบตเตอรี่ 2.25 กิโลกรัม เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ ตัวสีแดงๆตัวนี้มีไว้สำหรับล็อกและปลดล็อกตัวกาดบังใบด้านล่างนะครับ เราสามารถจับตัวสีแดงดึงขึ้นแล้วก็ไปล็อกไว้แบบนี้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนใบตัดนะครับ ให้เรากดตรงนั้นขึ้น ตัวด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระดับความสูงในการตัด โดยเราสามารถปรับลงมาได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีขีดบอกนะครับว่ามีความลึกที่เท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็นตรงที่เศษฝุ่นที่เราตัดนะครับ จะออกมาตรงรูนี้ เราสามารถจะใส่เครื่องดูดฝุ่นตรงนี้ได้ ตัวด้านหน้าเอาไว้ปรับองศานะครับ ปรับได้ตั้งแต่ 0 ถึง 45 องศา ก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนใบตัดนะครับ ให้เราสังเกตที่ตัวใบตัดว่ามีลูกศรหรือว่าทิศทางในการหมุนของตัวใบตัดหรือเปล่า ในที่นี้จะเป็นลูกศรสีดำๆตัวนี้นะครับ โดยที่จะหมุนไปตามเข็มนาฬิกา แล้วก็ตรงที่ตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีลูกศรบอกเช่นเดียวกัน ให้เราใส่ไปทางเดียวกันนะครับ โดยปกติแล้วจะเป็นทางที่มีตัวหนังสือหรือว่ายี่ห้อออกมา เราจะหันออกด้านนอก ด้านหลังก็จะมีประแจหกเหลี่ยม เพื่อให้เราใช้ในการเปลี่ยนใบนั่นเอง เราก็ถอดออกมานะครับ แล้วก็จะมีปุ่มตัวนี้ด้านหลังเอาไว้ล็อกตัวแกนไม่ให้หมุนตาม เวลาที่เราขันตัวบล็อกหกเหลี่ยมนะครับ วิธีการคลายนะครับ ให้เราหมุนตามเข็มนาฬิกาออกมา จากนั้นก็เอาตัวประกบด้านบนออกนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ ให้เราใส่ใบตัดเข้าไป ดังที่ได้กล่าวด้านต้นนะครับ ก็คือให้ไปทิศทางเดียวกับที่ลูกศรชี้ทั้งตัวเครื่องแล้วก็ใบตัด เมื่อใส่เข้าไปแล้วนะครับเราก็จะเอาตัวประกบด้านบนประกบเข้าไป แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิม โดยวิธีการขันเข้าเราจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา พอหมุนจนตึงมือนะครับให้เราใช้ประแจหกเหลี่ยมในการหมุน ให้แน่น สังเกตว่าผมยังไม่ได้กดด้านหลังนะครับ ตัวแกนด้านหลังตัวนี้กดค้างไว้นะครับ แล้วเราก็ทำการ ขันให้แน่น โดยจะใช้มือซ้ายหรือมือขวาในการจับก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะขันพอตึงมือ ข้อควรระวังให้เราทำการถอดแบตเตอรี่ออกทุกครั้งในการเปลี่ยนใบตัดนะครับ ในการปรับความเร็วรอบนะครับ ให้เรากดสวิตช์1ครั้ง จากนั้นค่อยกดปุ่มนะครับ เพื่อเลือกความเร็วที่เราต้องการมีอยู่ 3 ระดับ เลื่อยวงเดือนตัวนี้นะครับ จะมีเบรกไฟฟ้าช่วยหยุดใบเลื่อยทันทีเมื่อปล่อยสวิตช์ ก่อนที่เราจะนำเลื่อยวงเดือนไปทดสอบนะครับ ผมจะแนะนำวิธีการปรับระดับเลื่อยวงเดือนให้เหมาะสมก่อนที่เราจะนำไปใช้งาน โดยเราจะปรับใบมีดนะครับ ให้กินลงไปในเนื้องาน โดยให้มันแค่พอทะลุเท่านั้นนะครับ เราจะไม่ปล่อยใบมีดทั้งหมดลงมา เพราะว่าเวลาเราตัดเนี่ยมันอาจจะเกิดอันตรายนะครับ อย่างเช่นใบสะบัดอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์กับเลื่อยวงเดือนตัวใหญ่ เราปรับขึ้นมาเยอะนะครับ แล้วมันก็ มีการหนีบไม้มีสะบัดอะไรเงี้ยครับ ให้เราปรับแค่พอดีที่เราจะตัดก็พอ อย่างเช่นในคลิปตัวนี้นะครับ ผมก็จะปรับให้ ฟันมันกินลงไปในเนื้อไม้นะครับ ให้มันทะลุลงไปเนี่ยประมาณสัก 1-2 เซนก็ได้นะครับ ไม่ต้องปรับเยอะ จะใช้กับใบได้ทุกแบบนะครับ วิธีการนี้ จากที่ผมลองใช้งานแล้วก็ค่อนข้างที่จะประทับใจอยู่นะครับ ตัวนี้ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย โดยที่เราสามารถใช้ใบตัดได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นใบตัดไม้ตัดเหล็ก ตัดปูนนะครับ ในที่นี้เราก็ต้องเลือกด้วยว่าวัสดุที่เรานำมาตัดน่ะเป็นอะไร เราก็ต้องเลือกความเร็วรอบให้เหมาะสม อย่างเช่นในการตัดไม้นะครับ ผมก็จะเลือกอยู่ 3 แบบก็คือถ้าไม้เนื้อแข็งจะใช้เบอร์ 1 ถ้าไม้เนื้อปานกลางหรือไม้อัดธรรมดาเนี่ยจะใช้เบอร์2นะครับส่วนไม้ที่เป็นเนื้ออ่อนที่สุดเนี่ยจะใช้เบอร์ 3 เพราะจะใช้ความเร็วในการตัดได้ ส่วนใบตัดเหล็กนะครับจะใช้ที่เบอร์ 2 หรือเบอร์ 1 ใบตัดปูน หรือใบตัดเพชรเราสามารถใช้ความเร็วสูง หรือความเร็วต่ำก็ได้นะครับ ถ้าเราจะนำไปตัดอะคริลิกนะครับจำเป็นต้องเลือกใบเลื่อยที่มันมีฟันถี่ๆอย่างเช่น 100 ฟัน 120 ฟันครับจะทำให้รอยตัดที่ได้เนี่ยมีความเรียบเนียน ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับก็สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ